ว้าววันนี้เรา ได้เจอคุณยายน้ำมนต์แล้วนะคะ แม่ควานได้มาเจอคุณยายน้ำมนต์แล้ว คุณยายน้ำมนต์ดีใจใหญ่เลย ได้ออกมาเล่นข้างนอกนะคะแม่ควานพ่อควานก็ได้พาคุณยายออกมาเล่นข้างนอกนะคะ บรรยากาศริมแม่น้ำนะคะ ลมเย็นด้วยคุณยายชอบมากเลยไม่ได้ออกมา ข้างนอกเป็นเกือบสองเดือนนะคะ แม่ควานกับพ่อควานได้ไปทำงานนะคะ ไปรับจ็อบทำงานข้างนอกมานะคะ เพื่อหารายได้เพิ่มนะคะวันนี้เราก็ได้มาหาคุณยายแล้ว คุณยายของเราได้ ออกมาแล้วก็ ดื้อมากด้วย ดึงโซ่ใหญ่เลย มีใครคิดถึงคุณยายน้ำมนต์ไหมนะ คุณยายเราได้กลับมาแล้วหลังจากที่อยู่กับตาทวดยายทวดมานับเวลาเกือบสองเดือนนะคะ ไม่ได้เห็น แดด เห็นแม่น้ำเลยนะคะวันนี้เราพ่อควานก็ได้พาคุณยายมา รับลมชมวิวอยู่ ริมแม่น้ำชีนะคะถูใหญ่เลย ถูใหญ่เลย คุณยายของเราถูใหญ่เลย คันเหรอคะ ไม่สนใจใครเลยค่ะ คือคันคือได้ออกมาข้างนอก นี่ก็แม่น้ำชีนะคะน้ำขึ้นนะคะฝนตกเกือบทุกวันเลย อ่ะอ่ะ มาดูความสดใสของคุณยาย ที่ได้ออกมาข้างนอกนะคะ คุณยายน้ำมนต์ ก็อายุเยอะแล้วนะคะสี่สิบปีแล้วนะคะสี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ เป็นคุณแม่ก็ได้เป็นคุณยายก็ได้นะคะเอากินอะไร บรรยากาศก็จะดีหน่อยนะคะ ชมวิวชมวิวดูพ่อควานทำอะไร พ่อควานก็ ไม่ได้ใส่เสื้อแอบส่องแอบส่อง จับมือหน่อยค่ะนี่ คุณยายน้ำมนต์ของเราก็จะจับมือ ไม่ใช่จับมือนะคะ หาอาหาร ไม่จับละรู้ละว่าหลอกจับมือ ก็จะเป็น แม่น้ำชีวิวธรรมชาตินะคะ วันนี้คุณยายเล่นดินนะคะมาถึงก็คือเล่นดินเลย อากาศก็เย็นนะคะคุณยายไม่ค่อยได้เดินนะคะ เท้าเท้าก็จะ เป็นเหมือนเดิมนะคะยังยังไม่ได้พาไปรักษา อืมฮะ เท้าคุณยาย ไม่ได้เดินนะคะผูกมา ก็นานมากเลย กว่าจะได้เดินก็คือนานมาก ตอนนี้ถ้าได้ออกมาก็คือดื้อมากคุณยายของเรา ถ้าได้ออกมาก็คือดื้อมากเลย เนี่ยเล่นดินแล้ว เล่นดินแล้วล่าสุดเล่นดินแล้วคุณยาย น้องแซดดอยตาเดินนะพ่อ ตาเดินเถอะคือ พ่อควางก็เช็คโซ่นะคะว่า แน่นหนาดีไหมเพราะว่าคุณยายชอบ ดึงโซ่นะคะเราก็จะหลุดเราก็จะว่ายน้ำไปฝั่งนู้นนะคะ ไปกิน อ่า ต้นไผ่นะคะไปกินใบหญ้านะคะ คุณยายเราจะดื้อหน่อยเพราะไม่ค่อยได้ออกมา ฮัลโหล เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราจะพา คุณยายไปเล่นน้ำนะคะ แต่ ตอนนี้ก็คืออากาศดีรอไปก่อนแน่ เอาเล่นดิน อืม โอ้ เล่นดินแล้วนะคะเล่นดินแล้วนะคะ คุณยายของเราเหมือนเด็กเลยนะคะ เล่นดินเลยค่ะแล้วก็ฝุ่นเต็มนะ อืม ไม่ไอ ก็เดี๋ยวก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะพอดีดินเต็มกล้องแล้วค่ะ คุณยายเล่นดินไม่สนใจกล้องเลยค่ะ คุณยายเล่นดินไม่สนใจกล้องเลยสวัสดีค่ะ